วัสดีค่ะสวนมารีค่ะนะคะ ชมไม้ชมเปราะชมเปราะกันนะคะ ชมเปราะกัน นะคะ พร้อมลายฉลุนะคะ นี่ลายฉลุ ตะกแตนนะคะ กระถางนี้อยู่ที่ ไม้อยู่ที่ กี่หน่อ หนึ่งสองสามสี่หน่อนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ นะคะ แล้วกระถางนี้นะคะ เป็นไม้ไซส์แม่ กระถางทุกกระถางเป็นไม้ไซส์แม่นะคะ กระถางนี้อ่ะเอาไปอย่างนี้เลยนะคะ พร้อมเก็บลูกๆได้นะคะ อย่างนี้นะคะ ราคาเดียวกันค่ะนะคะ พร้อมเก็บลูกๆได้ กระถางนี้อยู่ที่หกหน่อขึ้นนะคะ ราคาเดียวกันนะคะ กระถางนี้เอาไป สามร้อยเก้าสิบนะคะ นะคะ กระถางนี้ยังไม่พร้อมเก็บลูกนะคะ กระถางนี้นะคะ กระถางนี้เอาไป อุ้ย อุ้ยสวยมากนะคะ สวยมาก สวยมาก อันนี้เอาไปสองร้อยนะคะ นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ ให้ชมดอกด้วยนะคะ เขามีเสน่ห์ตรงมีดอกด้วย แล้วลายก็สวยนะคะ มีดอกด้วย แล้วก็ลายก็สวยนะคะ วันนี้ให้ชมนะคะ แล้วก็มีปล่อยบุตรนิดหน่อยนะคะ เป็นไม้ไซส์มินิมินินะคะ ไม้วางข้อนะคะ อันนี้แค่นี้นะคะ ลายนี่เวอร์วังเลยนะคะ กระถางนี้เอาไป หกร้อยห้าสิบ อันนี้ก็หกร้อยห้าสิบ กระถางที่สองนะคะ อันนี้เผือกไป นะคะ ไม่ปล่อย อันนี้ก็หกร้อยห้าสิบนะคะ สามกระถางนะคะอีกสามกระถางไม่โอเคนะคะ นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปใหม่จ้า ทักมาได้เลยนะคะ ท่านไหน ท่านไหนทักแอดไลน์ไม่ได้นะคะ ทัก เฟซบุ๊ก มาได้เลย สวนมารีหลงพืชนะคะ จิ้มเข้าไปตรงโปรไฟล์นะคะ แล้วก็จิ้มตรงโปรไฟล์อีก แล้วจะมี มีข้อความตรงข้างล่างโปรไฟล์นิดๆ Messenger นะคะ ทักมาได้เลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้ไลน์ทำไมแอดยากมากก็ไม่รู้นะคะ บุษราคำนะคะ อันนี้บุษราคำเมื่อกี้เปาะด่างนะคะเมื่อกี้เปาะด่างนะคะ ด่างมาก ด่างเวอร์วังนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ